ประธาน Fed ส่งสัญญาณชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ย สวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto เคอเรนซีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ CryptoVerse Podcast กับดิฉันชัชยา วันนี้วันหวยออกวันที่ 1 ธันวาคม และก็เป็นวันที่ตลาด Crypto เคอเรนซีสดใสทีเดียวค่ะ ล่าสุดตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 17,200 ดอลลาร์โดยประมาณก็ถือว่า rebound ขึ้นมานะคะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ หลังจากที่ประธาน Fed หรือว่าคุณลุงเจอโรม พาวเวลได้ส่งสัญญาณว่าอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทำให้ตลาดก็มีความหวังว่าการประชุมในกลางเดือนธันวาคมนี้ กลางเดือนนี้เนี่ยอาจจะเห็นปรับขึ้นแค่ 0.50% หลังจากที่ 4 ครั้งที่ผ่านมาปรับขึ้น 0.75% ติดกันเลย แน่นอนนี่คือข่าวดีสำหรับตลาดเงินตลาดทุน ไม่ใช่แค่ตลาด Crypto ที่ rebound ขึ้นมา แต่ฝั่งของตลาดหุ้นก็เด้งขึ้นมาเช่นเดียวกัน ดาวโจนส์นะคะปิดบวกไปถึง 700 จุดค่ะ Crypto ก็สดใสทั้งกระดานเลย แต่ก็ต้องมาดูว่าจะ เป็นแบบนี้ไปอีกนานไหม หรือว่าอาจจะแค่แบบ ดีใจตื่นเต้นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ผ่อนคลายมากขึ้น เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรง หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น แข็งกร้าวขึ้นทีแบบ 0.75% เนี่ย ตลาดจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นักลงทุนสถาบันเนี่ยซึ่งมีเม็ดเงินเยอะมากๆเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องหอบเงินออกไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความปลอดภัยมากกว่า ขณะเดียวกันผลตอบแทนก็เรียกว่าไม่ได้ขี้เร็วขี้เหร่จนเกินไปอย่างเช่น ก็กลับเข้าไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล ฉะนั้นเวลาเขาโยกเงินออกมาเนี่ยเงินมันก้อนเดียวมันก็ไหลออกไปนะคะ ตลาด Crypto ก็แย่ลงตลาดหุ้นสหรัฐก็ drop ลงนะคะ ฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี อันนี้คือ ข้อมูลที่เอามาฝากสำหรับเช้าวันนี้นะคะ และไม่ใช่มีแค่เรื่องของ Fed เท่านั้นค่ะ มีอีก2เรื่องค่ะ ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกลาง เรื่องแรกค่ะ ล่าสุดนะคะ แบงก์ชาติอินโดนีเซียเนี่ยเขาเปิดตัวไวท์เปเปอร์สำหรับเงินรูเปียดิจิทัล อยากให้เพื่อนๆนึกถึงภาพ ถ้าเป็นในบ้านเราก็คือเงินบาทดิจิทัล แต่ว่าของเรานำโด่งไปไกลแล้ว เรากำลังจะทดสอบใช้จริงๆแล้วนะคะ กับประชากรประมาณ 10,000 คน แล้วก็มีเอกชน 3 รายนะคะ มี 2 แบงก์กับอีก 1 ผู้เล่นในระบบการชำระเงินนะคะ ก็คือ ดิฉันจำชื่อธนาคารได้ แต่เป็นว่า กับรายย่อยประมาณ 10,000 รายก็แล้วกันนะคะ ที่จะใช้แอปพลิเคชัน เพื่อที่จะแบบ โอนจ่ายจริงๆ เอาไอ้เงินบาทดิจิทัลหรือว่า CBDC เนี่ยไปจ่าย ค่านั้นค่านี้จริงๆนะคะ ของเราล้ำไปไกลแล้วนะคะ ส่วนอินโดนีเซียล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัว ก็จะมีรายละเอียดว่าเขาจะทำอะไรยังไงบ้างเป็น roadmap ของเขานะคะ แต่ว่า process ของเขาจะทำเหมือนกับบ้านเราก็คือว่าจะเริ่มจากการทดลอง wholesale ก่อน ค่อยมาเป็น retail คำว่า wholesale คืออะไร wholesale ไม่ใช่ขายส่ง ไม่ใช่ค้าส่งนะคะ wholesale ก็คือว่าเป็นการทดลองโอนเงินล็อตใหญ่ ๆ ระหว่างกันสำหรับสถาบันการเงิน นั่นก็คือธนาคารนะคะ เวลาที่เขาจะต้องแบบยืมเงินกัน ต่างๆ นานาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะโอนกันโอ้โหที มันไม่ใช่ 5 บาท 10 บาทนะคะ มันเยอะมาก ก็เลยเรียกว่าเป็นแบบ wholesale CBDC อันนี้อินโดนีเซียจะเริ่มทำแบบนี้ ถ้าเกิดตรงนี้โอเค เขาก็ค่อยขยับ step มาทำ retail CBDC ก็คือว่าเป็นการโอนยิบย่อยยิบย่อย เหมือนที่เราจ่ายค่าน้ำค่าข้าวค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น retail CBDC นะคะ อันนี้คือสิ่งที่อินโดนีเซียจะทำ แต่เขาก็เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละว่า เฮ้ย แค่ลองนะคะ จะได้ไม่ตกขบวน แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะเริ่มทดลองใช้เมื่อไหร่ หรือว่าจะเริ่มออกใช้เมื่อไหร่ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่เราเห็นได้ใน แบงก์ชาติทั่วโลกนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็ยังเกี่ยวข้องกับธนาคารกลางเช่นเดียวกัน ก็คือทาง แบงก์ชาติทางไม่ใช่แบงก์ชาติทางบราซิลแล้วกันนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยทางสสเนี่ยเขาก็ผ่านร่างกฎหมายเกี่ยวกับ Crypto Payment นะคะ ตรงนี้หมายความว่าทางบราซิลเนี่ยเขาจะยอมรับการใช้คริปโตเคอเรนซีซึ่งก็รวมถึงบิตคอยน์ในการชำระเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าสินค้าค่าบริการต่างๆนะคะ Crypto Payment เอาไปใช้จ่ายได้เลย แต่อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่ามันจะคนละอย่างกันกับการที่เขายอมรับว่าเงินของบราซิลเนี่ย ไม่ใช่เงินบราซิลนะคะ เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีต่างๆในบราซิลเนี่ยเป็นเงินตราที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม อันนี้ยังไม่ใช่ นะคะ ยังไม่ใช่ ซึ่งจะต่างกับทางเอลซัลวาดอร์ เอลซัลวาดอร์เนี่ยเขายอมรับเลยว่าบิตคอยน์คือเงินตรา นั่นหมายความว่าใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่บราซิลยังไม่ใช่ บราซิลแค่ให้ยอมรับในการเอาไปใช้จ่าย ซื้อข้าวซื้อของแค่นั้น แต่ยังไม่ได้สแตมป์ว่าเฮ้ยเนี่ยคือเงิน ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็แต่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการก้าวที่สำคัญของบราซิล ซึ่งจากนี้ก็จะต้องรอประธานาธิบดีของบราซิล ลงนามอนุมัติ จากนั้นก็จะมีผลใช้บังคับนะคะ พูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะนึกถึง เอ๊ะคุณ Crypto Payment นะคะ ถ้ามองกลับมาที่บ้านของเราเอง บ้านเราตอนนี้ ไม่ให้ใช้ ไม่ให้ใช้ Crypto เป็น เขาเรียกอะไรเป็น payment นะคะ means of payment นะคะเหมือนกับว่าไม่ให้ใช้เพื่อเป็นสื่อกลางในการชำระเงิน เพราะว่ามันจะไปเหมือนกับเงินตรา ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เงินตรา บ้านเราห้ามตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะคนละเรื่องเลยกับบราซิลนะคะเอาละค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ใครซื้อหวยขอให้ถูกหวยนะคะ ใครที่ลงทุนก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ